มาอันอันอันไอ้นี่มาเนี่ยรถเข้ามา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปงานป่า
ไม่ได้นี่นี่อบตมาหมดเลย
นี่อบตดงมายุ่งน่าจะป่าจากได้
มันอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยว เกี่ยวของอยู่ ครับนี่วันที่เทียบเดียวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวฝากเอาไปฝากให้
ตั้งนี้ครับตั้งนี้ครับ
มามาพี่มาทำไทยแล้วเลย
ไอ้ชายครับเนี่ยเอา
ขอบคุณครับเลย
รัฐมนตรีสมัยหน้า
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีดิ
เอออยากให้บ้านเมืองมันมันมันพัฒนาคนนี้
แน่นครับแน่น
บ่เป็นว่าหอดปื้ม ขอบคุณครับ
ครับผม
หมูสิบเอ็ด
เพิ่นนั่นเพิ่นฉีดน้ำบาดไปครับวัคซีน
ฉีดได้ไหนเออ
ได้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 เอาอันนั้น
ดีครับดีครับ
ไม่เป็นไรนี่อยู่เชียงเครืออยู่ครับ
เอาฝากไง ฝากไงแม่ไม่ได้ใช่มันอยู่ไม่ได้อื่น
ครับ
ขอบคุณครับเออเออพิการแล้ว ขอบคุณหลายๆไปผมขออนุญาตได้วันนี้เด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับเอออยู่บ้านแข็งแรงนะลูกชาย
ครับ
เออ
ครับ
อันตากับบ่เห็น แปดสิบหกกันเลยอ่ะ
ครับสุขภาพแข็งแรงนะครับยายครับครับดูแลสุขภาพครับสวัสดีครับ
ไปไหน
ครับไปจัง
พี่ใหญ่หมูกับใหญ่ไส้
เอา
ครับกินให้ได้เด้อกินให้ได้เด้อ
ให้ได้เด้อเอออย่าว่าว่าว่าเด้อต้องช่วยเด้อ
เมืองดูบุตร
ฝากเลยครับ
ขอบคุณขอบคุณ
เลยขอต้องลูกครอบครัว
ขอบคุณครับให้ดังขาย บอกบอกวิธีพี่เขาหน่อย
พิมพ์ชื่อ
ค่ะเพื่อนเพื่อน
อ่าไปพี่เดิน
ขอบคุณอะไร
ครับเออ
ครับ
เจ้าก็ยังแข็งแรงอยู่นะ
แกขี่ม้าว่าใหญ่ไปเนาะ
แมน
เพื่อได้ใช่นะครับพ่อเนาะ
เออว่าได้ใช่ยังไงกันดีหรอ ครับ
สุขภาพแข็งแรง
ลูกชายผม
ครับ
แมน
ก็สิเอาเป็นผู้ซอยอยู่ได้อยู่นี่ค่ะ
ไอ้ยี่ ครับเออ ครับมา ที่ยังกับบอกได้เลย ยอดนะ แบบแจกแบบง่าย ได้แล้วบ่
ได้ค่ะอยู่นี่นี่ผู้นี้
เออเอาไว้อีกเอาไว้อีก เอาไว้อีกคือคือปฏิทินนั่นแหละเออ เนอะ อยู่ยืนๆได้เป็นพืชที่เพื่อนของลูกหลานเด้อ <laughs> ดีลูกได้
ย่ามได้แต่ ให้ผู้ย่าม
เยี่ยมใจกันที่เป็นทุกอย่าง วันนี้ก็ขอรณรงค์ให้พี่น้องทุกคนนะฮะช่วยกันไปฉีดวัคซีนถ้าไม่พร้อมที่จะเดินทางไปในจังหวัด ก็ให้บอกที่อสมแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านได้เพราะว่าเขาจะอาจจะมีการบริการฉีดถึงถึงบ้านเพราะงั้นวันนี้เราต้องช่วยกันให้ให้ให้วัคซีนมันสามารถจะอยู่ในกับทุกคนเราจะต้องถอดหน้ากากได้สักวันหนึ่งแล้วปีใหม่เนี่ยเราจะต้องเป็นของขวัญให้คือเราจะต้องทำชีวิตให้เป็นปกติเพื่อพี่น้องประชาชนจะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไป
หน้ากากนี่ก็ยังเป็นของที่ทุกคนต้องใช้อยู่นะครับเป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็เป็นของที่มีมูลค่านะครับก็คือเห็นบางคนก็ มีความลำบากในการซื้อต้องใส่หน้ากากก็ยังต้องเอาไปซักอยู่คุณพ่อก็เลยห่วงใยนะครับก็เลยเอาหน้ากากนี้มาแจกให้ทุกครัวเรือนนะครับหลังคาละหนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องอาการฉีดวัคซีนของอบจในฐานะผมเป็นเลขานุการท่านนายกอบจนะครับก็คือทางอบจเนี่ยก็ได้จัดหาวัคซีนมานะครับตอนนี้ก็มาถึงกาฬสินธุ์แล้วก็จะฉีดในวันพรุ่งนี้นะครับที่ศาลากลางหลังเก่านะครับก็อยากให้ทุกคนร่วมกันฉีดวัคซีนนะครับนอกจากโมเดอร์นาแล้วก็ยังมีการฉีดวัคซีนสูตรมาตรฐานอื่นๆอีกนะครับที่สามารถ walk in เข้ามาฉีดได้เลยนะครับขอเชิญชวนทุกคนเข้ามาฉีดวัคซีนด้วยกันนะครับขอบคุณครับ